ซอมบอสใน Plants vs Zombies สอง ด่านไหนยากสุดเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ด่านแรกนั่นก็คือด่านทะเลทราย อันนี้ถือว่าคลาสสิกมากๆสำหรับซอมบอส เนื่องจากด่านนี้ครับมันเป็นด่านแรกซอมบอสเนี่ยก็เลยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ความสามารถแรกนั่นคือการยิง missile ใส่พืชของเรา ลูกแรกก็ยังยิงว่าวอ่ะคิดเอา ส่วนความสามารถที่สองเนี่ยถ้าพืชเราอยู่ด้านหน้าเกินไปเนี่ยมันก็จะใช้ขากรรไกรในการกระทืบพืช แล้วถ้าเมื่อไหร่เลือดมันใกล้ครึ่งหลอดนะครับมันก็จะเรียกซอมบี้มาแบบเบิ่มๆถึงแม้อาจจะฟังดูแล้วมือยากครับแต่ความเป็นจริงเนี่ยซอมบอสมันมักจะไล่กระทืบซอมบี้ที่มันเรียกออกมาเอง ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำไปทำไม เนื่องจากนี้เป็นด่านแรกครับแถมมันยังให้บ้องชอยมาอีก ถ้าเกิดคุณได้เตรียม plant food ไว้สำหรับบ้องชอยเนี่ยครับคุณสามารถ one shot เจ้าซอมบอสภายในชุดเดียวได้เลย และส่วนซอมบอสในด่านที่ สอง นั่นก็คือด่านโจรสลัด ความสามารถแรกเลยเนี่ยนั่นก็คือการยิง imp มาแบบทุกแถว ฟังดูเหมือนจะรับมือได้ยากถูกไหมล่ะครับ แต่ความเป็นจริงเนี่ยมันก็รับมือได้ง่ายระดับหนึ่งเลย แค่ช่วงต้นเกมเนี่ยเราไม่ค่อยมีพืชมากสักเท่าไหร่ และนอกจากที่มันเนี่ยจะยิง imp ได้แล้วเนี่ยครับ มันเนี่ยก็สามารถเรียกซอมบี้มาแบบเบิ่มๆได้อีก อันนี้ถือว่าคลาสสิกมากๆ แล้วเมื่อไหร่ที่เลือดมันใกล้ครึ่งหลอดเนี่ยครับ คุณเตรียมตัวเจอกับซอมบึกได้เลย และอีกหนึ่งความสามารถที่คลาสสิกอีกอย่างนั่นก็คือการเดินมาเหยียบพืชเราอย่างน่าสงสาร ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่คลาสสิกอีกแล้ว แต่เนื่องจากด่านนี้เนี่ยครับเขาได้ให้น้องโคโคนัทไว้ มันก็เลยทำให้รับมือกับซอมบอสได้ง่ายขึ้น ส่วนด่านที่สามนี่ครับนั่นก็คือซอมบอสทะเลทราย ความสามารถหลักๆของซอมบอสทะเลทรายเลยเนี่ยนั่นก็คือการยิง missile แบบเบิ่มๆมาใส่พืชของเรา แล้วก็ยังสามารถเรียกซอมบี้ได้ด้วย อืมคลาสสิก แต่ซอมบี้ในด่านนี้ครับถือว่ารับมือยากในระดับหนึ่งเลย แต่พืชส่วนใหญ่ในด่านนี้ครับจะเป็นน้องแตงโมสโลจังกับน้องแตงโมปลา ผมพูดได้เลยครับว่าซอมบอสในด่านทะเลทรายนี่ก็ถือว่าตึงมือได้ระดับหนึ่งเลย แต่ถ้าคุณไม่ได้สมองไหลเหมือนผมเนี่ยครับการผ่านด่านนี้ถือว่าไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย และนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของด่านบอสทะเลทราย ต่อมาซอมบอสในด่านหิมะ ความสามารถแรกที่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือการโยนก้อนน้ำแข็งมาใส่พืชเราอย่างน่าสงสาร แถมอีกความสามารถหนึ่งนั่นก็คือการวางโล่น้ำแข็งไว้ด้านหน้า เพื่อไม่ให้พืชเนี่ยสามารถยิงมาถึงตัวเองได้ แล้วอีกหนึ่งในความสามารถที่ปวดกระบาลมากๆ ถ้าเกิดเจอในบอสหิมะ นั่นก็คือการเป่าแตรและส่งแอร์มาใส่พืชเราแบบเย็นๆเฮ้ยซอมบอสบอกให้ผมหน่อยดิ ประเทศไทยโคตรร้อนเลยว่ะ ถึงแม้จะมีก้อนน้ำแข็งที่สามารถปกป้องซอมบอสได้เนี่ย แต่พวกคุณก็หายกังวลได้เลยครับ เพราะด่านนี้เนี่ยเขาได้แถมน้องหัวไฟมาให้ เรียกได้ว่าน้องนี่แหละครับ คือคู่ปรับซอมบอสอย่างแท้จริง ต่อให้ซอมบอสมันพยายามกั้นตัวเองมากแค่ไหนเนี่ย หรือต่อให้มันเนี่ยเป่าแอร์ใส่พืชเรามากแค่ไหนก็ตาม แต่น้อง Peashooter ติดไฟนี่แหละครับ จะแบกเราจนชนะซอมบอสไปได้อย่าง easy และต่อมาเนี่ยครับนั่นก็คือซอมบอสในด่านลับแล เนื่องจากด่านนี้ครับมันจะมี mechanic ของมันอยู่ ถ้าเราวางพืชในแผ่นวงกลม หรือว่าซอมบี้มาเหยียบไอ้แผ่นวงกลมเนี่ยครับมันก็จะเรียกก้อนหินมาทับใส่พืชเราพร้อมกับซอมบี้ แถมซอมบอสในด่านนี้ครับมันจะเหลี่ยมมากๆ มันจะโยนถุงใส่แผ่นไฟครับแล้วไฟเนี่ยมันจะมาเผาพืชเราไอ้หมอนี่มันเหลี่ยมจังเว้ยและนอกจากนี้นะครับซอมบี้แต่ละตัวของด่านนี้เนี่ยมันก็แก้ทางพืชเราได้ระดับหนึ่งเลย เรียกได้ว่าด่านนี้เนี่ยมีทั้ง mechanic ที่เราต้องระวัง แถมซอมบี้เนี่ยก็ถือว่ามีลูกเล่นที่ทำให้เราเนี่ยรับมือได้ยากขึ้นอีกด้วย แต่ด่านนี้ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งนั่นก็คือไอ้หมอนี่มันโผล่มาได้ไง มันไม่ใช่พืชในด่านนี้ด้วยซ้ำและด้วยเหตุผลนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยรับมือซอมบี้ในด่านนี้ได้ง่ายขึ้นแบบ มากๆเลย เรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณมี plant food เตรียมไว้สำหรับบองชอยเนี่ยมันสามารถรับจบได้อีกแล้ว โอ้โหพี่ ส่วนซอมบอสในด่านถัดมาเนี่ยครับนั่นก็คือซอมบอสในโลกอนาคต ด่านนี้หลักๆแล้วเนี่ยครับซอมบี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ได้รับมือยากมากนักเพราะพืชเนี่ยมันออกมาแก้ทางได้อย่างสมบูรณ์เลยซอมบอสในด่านนี้เนี่ยก็ยังมีความสามารถอย่างเดิมครับนั่นก็คือยิง missile กับเรียกซอมบี้เรียกได้ว่าคลาสสิกอีกแล้ว แต่ผมก็ต้องยอมรับอย่างนะครับว่าด่านเนี้ยเป็นด่านที่สนุกมากๆ เพราะการกด plant food แค่ครั้งเดียวของเราเนี่ยครับทำให้พืชทุกตัวเนี่ยสามารถ ulti ได้เลย แล้วซอม เอ ไอ เนี่ยครับก็ถือว่าเก่งระดับหนึ่งเลยนะ มันสามารถยิงเลเซอร์ใส่พืชเราได้ด้วย ถึงส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยได้ยิงก็เหอะด่านนี้เลยเป็นหนึ่งด่านที่สนุกมากๆ แถมซอมบี้เองก็ไม่ได้รับมือยากอะไรมากด้วย ด่านต่อมาซอมบี้ยุคอัศวิน ความสามารถแรกเลยนะครับนั่นก็คือพ่นไฟขึ้นบนฟ้าแล้วเรียก imp ที่สามารถต้านไฟได้ ส่วนความสามารถที่สองนั่นก็คือพ่นไฟสองบล็อกเผาพืชจนเหี้ยนรวมถึงซอมบี้แต่ยกเว้น imp what the นอกจากซอมบอสที่มีความสามารถสุด โอ พี แล้วนี่ครับซอมบี้ที่มากับซอมบอสเนี่ยครับก็ โอ พี ไม่ต่างกัน แล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ปวดกระบาลพอๆกันนั่นก็คือดูพืชแต่ละตัวที่เราได้ครับ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย นอกจากพืชเราที่จะยิงเบาเหมือนคนเมาต่อยแล้วเนี่ยครับเราก็ต้องมาคอยรับศึกจากเจ้าซอมบิกแล้วก็เจ้าซอมบอสพร้อมกันอีกโอ้โห นี่มันโคตรนรกแตกเลย ซึ่งถ้าเกิดคุณเป็นคนที่สมาธิสั้นเนี่ยครับการผ่านด่านนี้เนี่ยเรียกได้ว่ายากสุดๆเลย และถ้าเกิดพวกคุณถามว่าผมผ่านไหมระดับผมแล้วที่มีสมาธิระดับ Pro Max ไม่ผ่านครับไอ้ต่อมา Zomboss Dance นี่อีกเป็นหนึ่งด่านที่ผมยกให้เป็นด่านที่ผมเกลียดที่สุดในการสู้กับบอส ความสามารถแรกเลยนะครับนั่นก็คือการปล่อยคลื่นลำโพงมาจากลำโพง และความสามารถที่สองนั่นคือปล่อยลำโพงมาทับพืชเราอย่างน่าสงสาร และถ้าคุณสามารถโจมตีมันจนเปลี่ยนโหมดได้นะครับโหมดที่สองเนี่ยนั่นก็คือการเรียกซอมบี้ dance ออกมา ผมจะเรียกว่าซอมบี้หญิงแล้วกันซอมบี้หญิงนี่ครับความสามารถแรกเลยนั่นก็คือทำให้ซอมบี้ที่อยู่ด้านหลังเป็นอมตะ ซึ่งถือว่าโกงมากๆ แต่ถ้าคุณสามารถโจมตีมันจนมันเปลี่ยนอีกโหมดได้อีกเนี่ยรอบนี้เนี่ยครับมันก็จะเรียกซอมบี้โยโย่มา ความสามารถมันครับไม่มีอะไรมากผมไม่พูดแล้วกันเพราะมันดูง่อยเกิน แล้วโหมดที่สามครับนั่นก็คือสยามพารากอนอะไร แล้วผมเนี่ยก็จะไม่พูดถึงไอ้ซอมบี้ตัวนี้เลยครับเพราะผมเกลียดมันส่วนโหมดสุดท้ายครับจินตนาการง่ายๆ คุณจะได้เจอกับซอมบอสส่วนถ้าถามว่าทำไมผมถึงต้องให้คุณจินตนาการเพราะกูไม่ผ่านไงคะส่วนด่านถัดมาซอมบี้ยุคพิเต้เนื่องจากด่านนี้คนส่วนใหญ่คิดว่ามันง่าย ซึ่งจริงๆมันก็ง่ายนั่นแหละนอกจากพวกไดโนเสาร์ที่พี่เต้กำลังเพาะพันธุ์เนี่ยมันมากันน้อยมากๆแล้วเนี่ยด่านนี้เขายังใจดีแถมบ้องชอยมาอีกเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยเหมือนคิดอะไรไม่ออกบอกบ้องชอยอ่ะส่วนความสามารถของซอมบอสเนี่ยครับผมขอไม่พูดแล้วกันเพราะมันดูกระจอกเกินอะนอกจากที่มันเนี่ยยืนเป็นเป้านิ่งให้บ้องชอยอัดเล่นๆแล้วนี่ครับมันเหมือนระบบมันเออเหมือน เอ ไอ มันทำมาไม่เสร็จอะไรประมาณนั้นมั้งคือกูก็ไม่รู้ว่าเพราะมันไม่ได้เก่งอะไรเลยจริงๆเรียกได้ว่าซอมบี้ยุคพิตี้นี่ครับถือว่าเป็นอะไรที่ง่อยที่สุดเท่าที่กูเคยเจอมาเลยเอาจริงครับมันเป็นซอมบี้ยุคพิตี้นี่ครับทำไมมันถึงเรียกไดโนเสาร์มาน้อยจัง นอกจาก missile มันครับผมก็นึกไม่ออกแล้วว่ามันจะมีอะไรดีของไอ้ซอมบี้ตัวนี้ เอาเป็นว่าจบแล้วซอมบี้ยุคพี่เต้โดนบ้องชอยคุมกำเนิดอดเลี้ยงไดโนเสาร์เลยกู ส่วนซอมบอสในด่านสุดท้ายนะครับก็จะใช้ตาลาเล่เป็นบอสความสามารถแรกเลยนะครับนั่นก็คือการเรียกฉลามมากินใบบัวของเรา มันกินเนื้อไม่ใช่เหรอฉลามอะความสามารถอีกอย่างนั่นก็คือการดูดพืชของเราให้ลงน้ำพร้อมกับกินเฮ้ยถามจริงเป็นฉลามประเภทอะไรเนี่ยมากินพืชเฉยเลยเว้ยเออถึงรู้ว่ามันเป็นหุ่นยนต์ก็ซึ่งวิธีแก้ทางง่ายมากๆนะครับก็คือการวางสาหร่ายไว้มันก็จะดูดสาหร่ายพร้อมกับพันคอของมันเอาจริงก็ควรเรียกว่าใบพัดแหละแต่เนื่องจากผมเห็นมันเป็นสัตว์ก็เรียกคอแล้วกันแล้วอีกหนึ่งในความสามารถนั่นก็คือการงับรัวๆเพื่อเรียกซอมบี้อืมๆคลาสสิก แล้วพืชด่านนี้ที่เราจะได้นะครับนั่นก็คือน้องแคทเทลจีนแดงพร้อมกับบอลลิงแล้วก็ยังมีอีกน้องอีกหนึ่งคนที่จะพูดถึงไม่ได้เลยก็คือน้องเป็นนี่นี่ถึงแม้พืชเราอาจจะดูง่อยๆครับแต่ถ้าเกิดเราสามารถโจมตีมันจนใกล้ครึ่งหลอดเนี่ยมันก็จะเรียกซอมเอ่อเรียกว่าซอมโพไซดอนแล้วกันพร้อมกับนางเงือกที่อยู่ด้านหลังเนื่องจากซอมโพไซดอนครับมันก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรนอกจากการ one shot พืชของเรา ถ้าเกิดเรามี plant food ให้กับน้องบานาน่านี่ครับการรับมือกับซอมโพไซดอนเนี่ยก็ง่ายๆเลย ส่วนที่เหลือนี่ครับเราก็แค่รับมือกับเจ้าตาลาเล่พร้อมกับซอมบอสที่อยู่บนหัวมัน ถึงแม้ซอมบอสด่านนี้ครับมันจะดูเหมือนยากแต่ความเป็นจริงแล้วมันน่าจะเป็นบอสที่รับมือได้ง่าย เป็นอันดับต้นๆในด่านของทุกด่านที่เราเจอมาเลย คือผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นด่านสุดท้ายทำมะเขืออะไรทั้งๆที่มันก็เป็นบอสที่รับมือได้ง่ายถ้าให้ผมเทียบด่านฉลามกับไอ้ด่านซอมบอสที่เป็นดนตรีเนี่ยครับผมบอกได้เลยครับว่าคนละเรื่องพืชในด่านนี้ครับเหมือนจะเบาอย่างเจ้าแคทเทลจีนแดงนี่ครับแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ล็อกเป้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมกับน้องโบลิ่งที่สามารถเด้งดึงใส่ซอมบี้ได้อีกด้วย และยังไม่พูดถึงตัวเอกอย่างเจ้าบานาน่าที่ damage แรงเป็นบ้าเรียกได้ว่าซอมบอสในด่านสุดท้ายเนี่ยผมยกให้เป็นอีกหนึ่งด่านที่สนุกใช้ได้เลย และถ้าเกิดคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ส่วนคลิปนี้เนี่ยผมจบไปก่อนนะสำหรับซอมบอสในทุกด่าน ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ต้องลาไปก่อน หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะ